สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนันทรารัตน์สุขอริยนนท์ม หกทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนสมุนไพรก็คือ hydroponic system ของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่ก็คือสวนนะคะเราเข้าไปดูข้างในกันได้เลยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำก็คือส้มจี๊ดค่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าส้มจี๊ดนั้นคืออะไรค่ะ
ส้มจี๊ด ชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า ไซตรัส เจโปนิกา ทัม ชื่อสามัญ ส้มจี๊ด ชื่ออื่น ๆ ส้มมะปี๊ด ส้มจี๊ดนั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เอเชียตะวันออก ส่วนที่ใช้บริโภค ผลสุก เปลือกผล การปรุงอาหารนั้นแต่งรสเปรี้ยวในการทำน้ำผลไม้ ใช้ทำแยม ผลสุกนำมาคั้นทำน้ำพริกส้มเก่า สรรพคุณทางยา ผล น้ำในผล มีวิตามินซี น้ำส้มคั้นผสมเกลือเล็กน้อยจิบแก้ไอ ขับเสมหะ ดองเกลือและทำให้แห้งอมแก้เจ็บคอได้อีกด้วย ลักษณะทั่วไป ต้น ไม้พุ่มขนาดกลางสูง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าถึงสาม เมตร แตกแขนงเป็นพุ่มแน่นกิ่งมีหนามแหลมคมยาว หนึ่งถึงสาม เซนติเมตร ใบรูปไข่ ปลายและโคนแหลม สีเขียวสด เป็นมัน มีหูใบขนาดเล็ก ดอก ออกดอกเดี่ยว แต่มักออกรวมกันเป็นกลุ่มตามซอกใบและปลายกิ่ง กลีบเลี้ยงรูปถ้วยปลายแยกเป็นห้าแฉก มีสีขาว ติดผลดกฝักหรือผลค่อนข้างกลม เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้าถึงสาม เซนติเมตร ผิวบางสีเขียว กลิ่นหอม เมื่อสุกสีส้ม เนื้อมีรสเปรี้ยวจัด การขยายพันธุ์ เมล็ด และกิ่งตอน ส่วนที่มีกลิ่นหอม ที่เรียกว่า ดอกของส้มจี๊ด การใช้ประโยชน์แบ่งออกเป็นสามหลัก ได้แก่ ไม้ประดับ บริโภค และสมุนไพร